มแค่นี้นะครับใครผิดกันแน่ เราถามว่าใครผิดกันแน่ใครเป็นคนเริ่มขึ้นมาก่อนเรื่องนี้นะครับ มีอย่างที่ไหนนะครับเริ่มขึ้นมาก่อน แล้วยังบอกจะให้เราไปขอโทษแล้วเหรอฝันไปเถอะนะ สวัสดีครับป้านางนะครับ นะ ไม่มีหรอกนะครับ FC ใจเย็นๆนะครับงานนี้นะครับ FC อยู่ข้างถูกแล้วบอกได้เลยนะแอดบอกได้เลยว่าอยู่ข้างถูกแล้ว ไม่ต้องกลัวแล้วครับงานนี้นะ ไม่มีผิดหวังแอดกล้าการันตีไปเลยดีกว่านะ มีรถขายรถนะครับมีบ้านก็ขายบ้านกันเลย <laughs> นะ เอาจริงๆนะครับ มีอะไรก็อันนั้นเลยนะเอาง่ายๆนะครับ นะ มันจะได้รู้ชัดทันทีมันบอกไม่มี นะไม่เกี่ยวกับอะไรเรื่องไหนทั้งสิ้นมันบอกแค่ไม่มีแค่นั้นเองไม่มีจริงมันพูดอย่างเงี้ย นะ ที่ดินซื้อขายไม่ได้มันไม่มี เอกสารสิทธิ์ไม่มีไอ้ตรงนั้นเป็นของปลอมที่เขายกเลิกไปแล้ว ไอ้พวกนี้มันก็โง่เนาะ เขาบอกยังไงก็เชื่อเขาไปนะอุ้ยนะ ยิ่งปอบเหลืองนี่โอ้โหเชื่อเป็นตุเป็นสะ ตอนแรกคิดว่าอายุเยอะๆคิดว่าจะฉลาดที่ไหนได้โง่โอ้โห นะ คิดว่าจะฉลาดนะ ที่ไหนได้โง่ โง่เหมือนเดิม เขาพูดยังไงก็เชื่อเขา โอ้โหนะ งี่เง่าอ่ะบอกตรงๆนะครับไอ้พวกนี้แถถึงมันจะเห็นของแท้มันก็บอกว่าไอ้ปลอมมันไม่เชื่อหรอกปลอม แม่งปลอมเหมือนเว้ยเฮ้ยว่างั้นลายเซ็นก็เหมือนเว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะ โอ้โหนะ มันไม่ได้พูดถึงนะครับไอ้ดอกหงดอกเห็ดเนี่ยนะทนานมันไม่พูดถึงหรอกมันไม่ได้พูดถึงเอ่ยถึงตรงนี้นะมันไม่เอ่ยเลยว่าเขามาปักหมุดกันเพราะอะไรเพื่ออะไรเนี่ยมันไม่ได้พูดถึงตรงนี้นะคือมันจะดันไปให้ถูกอย่างเดียวอ่ะ ดันไปให้ถูกอย่างเดียวมันไม่ได้พูดถึงเรื่องเห็ดเรื่องอะไรเลยด้วยซ้ำไป เราไปพูดให้ แหกปากกระตายมันก็ไม่สนใจนะมันสนใจแต่ว่า ลูกพี่มันพูดยังไงลูกพี่พูดมายังไงลูกพี่บอกปลอมเขายกเลิกไปแล้วเอกสารใบนี้เขายกเลิกไปนานแล้ว มันก็เชื่อ พวกนี้นะสามารถจะสั่งให้โดดกับไอ้โดดหน้าผาได้ นะลูกพี่มันอาจจะสั่งเอ้ยโดดหน้าผาไปเลย <laughs> แล้วมันโดดเลยมันไม่มีปัญหาแล้วมันโดดเลยเชื่อลูกพี่มันบอกว่าลูกพี่บอกว่าข้างล่างมีที่รองรับสวยงามนุ่มด้วย โดดลงไปได้เลย โอ้โหนะโดดกันเป็นแถวนะตายเกลื่อนแน่นอน เพราะอะไรนะเพราะคนเป็นเชื่อง่ายไง มันไม่ได้ไปหาข้อมูลเอาข้อมูลที่ไหนมาไม่รู้เก่าๆเก่าๆเอามาหมด มันไม่ได้อัปเดตไงนะมันไม่ได้ไปรู้เรื่องอะไรนะมันไม่ได้เป็นคนที่อยู่พื้นที่ไง เราไม่ได้คิดไปเองนะ <laughs> บอกได้เลยเราไม่มีคำว่าคิดไปเองถ้าคิดไปเองเราไม่กล้ามาพูดหรอกไปคิดไปเองมั่วซั่ว นะ ถ้างานเขา จะเซ็นมอบอำนาจมาทำไม นะ ถ้าอย่างนั้น พวกเขาจะกล้าเซ็นมอบอำนาจมาทำไม ให้ดำเนินการ เอาเห็นแต่สมควรเขาว่า ดำเนินการได้เห็นแต่สมควรเลยเอาตามสบายเขาว่างั้นเอาตามสบายเลยเห็นแก่สมควร อย่างนั้นก็สวยละ ได้จัดให้ จัดให้ นะ เผยที่ไหนจัดที่นั่น เผยที่ไหนจัดที่นั่นก็คือเอาไปเปิดช่องไหนก็ช่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ อย่าไป เบี่ยงเบนนะครับว่าเอ้ยฉันเอาจากคนนี้มานะไม่ใช่เอาจากคนนี้นะไม่เกี่ยวคุณเอามาเปิดเผยก็จบแล้ว แค่คุณเอามาเผยแผ่ในช่องคุณก็เรียบร้อยเหมือนเดิม แล้วตอนนี้กำลังบิดเบือนว่าโอ้ยอันนี้เอามาเปิดเนี่ยมันเป็นของคนอื่น <laughs> พยายามหลีกเลี่ยงแล้วกลัวพยายามหลีกเลี่ยง ฉันไม่เกี่ยวนะจ๊ะมันเป็นของคนอื่นนะเห็นไหม เลี่ยงบาลีแล้วตอนนี้นะครับ โอ้ยตายแล้วนะครับกลัวเหมือนกัน กลัวเหมือนกัน อย่ากลัวสินะครับแหมระดับใหญ่ไปกลัวทำไมนะอายเขานะอายเขาเปล่าๆจันทนานะครับ ยังแถอยู่มันไปรู้เรื่องอะไรอันนี้มันไม่รู้เรื่อง FC มันจะไปรู้อะไรนะท่าน คุณจันทนานะครับมันจะไม่รู้เรื่องอะไรมันก็แถไปทั้งนั้นแหละ นะ ถ้าคนไม่ได้อยู่ในพื้นที่เราอยู่ที่นี่มันอยู่ในที่เลยล่ะนะครับเราทำไมจะไม่รู้ถ้าเราไม่มั่นใจ นะเราจะไปพูดทำไม นะ เราจะไปพูดทำไมให้มันเข้าเรื่องเข้าตัวเหรอหรือยังไงให้เขามาด่าเหรอ ถ้าอย่างนั้นเขาจะสู้เต็มสูบเหรอ เขาบอกเขาไม่ได้มีคอนเทนต์นะเขาพูดงี้เลยนะ เห็นไหมเขากล้าการันตีเขาไม่ได้คอนเทนต์ เขาไม่มีน้ำลายเขาพูดเงี้ยไอ้ฝั่งนู้นน่ะนะอย่าไปน้ำลายให้มันเยอะ อย่าไปน้ำลายอย่าไปสร้างวาทกรรมให้ FC เขาไปคิดเขาบอกว่าตอนนี้ก็รู้กันอยู่แล้วว่าฝั่งนู้นเขามีคนดูเยอะกว่านะเป็นเครื่องการันตีด้วยว่ามันจะถูกเหรอ เยอะน้อยไม่เกี่ยวหรอกนะครับเยอะน้อยก็ไม่เกี่ยวมันเกี่ยวแต่ว่าถูกหรือผิดแค่นั้นเองนะ อยากจะเอาก็เอาไอ้สคหนึ่งมาม้วนๆแล้วก็ตีหัวสักทีหนึ่งนะ <laughs> คนเราน่ะนะถ้าเขาไม่มั่นใจเขาไม่เดินเต็มสูบหรอกนะครับ ไม่ได้เกี่ยวด้วยค่าคุณจันทนาเขาเป็นคนเปิดก่อนแล้วจะให้เราไปขอโทษเขาเหรอฝันหรือเปล่า เขาเป็นคนเปิดเรื่องราวนี้มา 2-3 วันแอดก็ดูอยู่ จริงๆเราไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เราไม่เคยพูดเอามาขึ้นมาก่อนหรือไปด้อยค่าใครทั้งนั้น เราเห็นว่าเขาเล่นขึ้นมาก่อนเรื่องนี้ นะ ไอ้พวกนี้มันไม่ได้ดูเลยตาม้าตาเรือหรือว่าตามันบอดสี หรือว่าหูมันหนวกหรือยังไง ถ้าเราไม่โดนเล่นงานก่อนเราจะออกมาตอบโต้เหรอ อยู่เฉยๆเราจะออกมาพูดทำไมเราคิดว่ามันจบไปแล้วด้วยซ้ำไป ก็ศาลก็สั่งไปเรียบร้อยหมดแล้วทุกอย่างแล้วก็มันออกมาพูดไง ก็ไม่รู้ว่าผีเจาะปากมาพูดหรือเปล่า แล้วจะให้ไปขอโทษแล้วต้องขอโทษเขานะเพื่อ ฮะ <laughs> เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ใครขอโทษใครเดี๋ยวก็รู้ เอาจริงแล้วนะครับงานนี้นะไม่ต้องพูดถึงแล้วนะ แม่นะครับ มันถ้ามันไม่มาเปิดเรื่องพวกนี้ขึ้นมาก่อนเราจะไปโต้ตอบทำไมเราไม่เคยไปโต้ตอบคนพวกนี้อยู่แล้วไม่เคยให้ค่ามันด้วยซ้ำไป มันมาสร้างคอนเทนต์ขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะแต่เราคงไม่คอนเทนต์กับมันลงนะ มันคือจริงเลยนะครับไม่มีคอนเทนต์ เราคิดว่าเราก็จะเฉยๆไปนะครับไม่มีปัญหานะถ้ามันไม่เอามาเปิด เอามาพูดให้เสียหายเราก็เฉยๆ ไม่ต้องกลัวนะครับ FC นะเขาเอาไว้หมดเรียบร้อยแล้ว เก็บไว้หมดแล้วข้อมูลก็เก็บไว้แล้วไม่ต้องกลัว มันพูดยังไงอะไรยังไงเนี่ยมันกล่าวถึงใครบ้างอะไรบ้างเนี่ยไม่ต้องกลัวหรอก มันพยายามดิ้นให้หลุดตอนนี้พยายามจะเลี่ยงบาลีสุดขีด ก็ปล่อยไปสิเราจะไปสนใจฝั่งนู้นทำไม นะ ไม่ต้องไปสนใจฝั่งนู้น ดูทางนี้ดีกว่านะครับดูทางนี้ดีกว่าเดี๋ยวก็รู้นะครับ ถ้างั้นเขาไม่เดินเต็มสูบหรอก นะ เขาไม่เดินเต็มสูบหรอก ไม่ได้ไปกลัวเนี่ยนะชนกับใครเราไม่ได้สนใจว่าชนอยู่กับใครเราสนใจว่าถูกหรือผิดแค่นั้นเอง ใช่ไหม หลักฐานเราก็มี ที่เขาพูดมาหลักฐานเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วเขาด้อยค่าอยู่แล้วเขาว่าอยู่แล้ว ถ้าเราไม่โดน ดูถูกถากถางเนี่ยเราจะไปตอบโต้เขาทำไมใช่ไหม เราไม่ได้เป็นคนหาเรื่องใครนะ แล้วอยู่ๆก็จะให้เราเลิกพูดได้เลิกหยุดยุติได้แล้วอย่าไปเล่นกันเลยอย่างงู้นอย่างนี้ มึงฝันไปหรือเปล่านะ มึงตบหัวแล้วมึงก็ทำเป็นเฉยใช่ไหมแล้วจะให้มาขอโทษเหรอมึงตบหัวเขาแล้วมึงจะขอโทษเหรอให้เขามาขอโทษอีกเหรอโดนตบหัวแล้วก็ยังให้เขามาขอโทษเหรอฝันไปหรือเปล่า นะมันคนละเรื่องนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะครับ FC ไม่มีผิดหวังแอดพูดได้เลยนะครับนะ อย่างไงอย่างนั้นนะ มันบอกไม่มีนะ ไม่เกี่ยวกับ เรื่องคดีใดๆทั้งสิ้นนะไม่เกี่ยว คดีจบแล้วเข้ามาเปิดเพื่อให้รู้ว่าตรงนี้ว่า มีหรือไม่มี ตรงนี้แค่นั้น มีหรือไม่มีแค่นั้น มาคุยตรงนี้มากกว่า นะ มาเล่นตรงนี้เพราะว่าพวกนั้นเขาบอกไม่มีนี่นะ ไม่มี มันจะมารู้อะไรเท่ากับเจ้าของอยากจะถามตรงนี้นะมันจะรู้อะไรเท่ากับเจ้าของ <laughs> มันจะรู้อะไรเท่ากับเจ้าของ มันก็ดิ้นตอนนี้ดิ้นเพราะอะไรอ่ะเขาจะเล่นงานแล้วไงออกมาดิ้นออกมาแถ ออกมาเลี่ยงบาลีกันสุดขีดนะ เห็นไหม ไอ้พวกนี้มันแถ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 เลยพอ ภัยจะถึงตัวเมื่อไหร่เนี่ยมันเริ่มแถแล้วภัยใกล้จะถึงตัวมันรู้แล้วภัยจะถึงตัวแล้วเนี่ยมันรีบแถเลยรีบเซแถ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 ออกไปเลย มันไม่อยู่หรอกมันกลัวเหมือนกัน เสียชื่อเสียงอย่างงู้นกลัวจะเสียชื่อเสียง ที่เราพูดเนี่ยเราพูดตามความจริง ทุกอย่างมันก็การันตีด้วยผลงานของตัวเองอยู่แล้ว ผลงานถ้าคุณดีคุณมีผลงานคุณอะไรคุณก็ใครก็จะไปว่า ใช่ไหมใครเขาจะไปว่าใครจะไปมีปัญหาด้วยถูกไหมถ้าคุณมีผลงานคุณทำงานดีคุณซื่อสัตย์ แล้วก็ไม่มีการ ย้อนรอยกลับมาแทงข้างหลัง นะ แทงข้างหลังลูกค้าเนี่ย ไม่มีใครเขาทำนะ ตั้งแต่โตมาแล้วก็จำความได้ถ้าทุกวันเนี่ย บอกได้เลยว่าไม่มีเพิ่งเคยเห็นเคสนี้เป็นเคสแรก นะ ทำงานให้เขาก็ย้อนกลับมาแทงข้างหลังเขามาฆ่าเขาข้างหลังอีกครั้งหนึ่ง ไม่เคยเห็นมีที่นี่ที่เดียว ถ้าเป็นละครแอดก็จะเชื่ออยู่ว่าละครเนี่ยเขาต้องเล่นให้มันแหวกแนวเล่นให้มันโหดเข้าไว้ แต่นี่มันเรื่องจริง FC คุณมาริมนะครับคุณสุดารัตน์ด้วยนะครับ นี่มันเป็นเรื่องจริงที่เราต้องจำเอาไว้เป็นบทเรียนว่า นะ ชาตินี้ ถ้ามีโอกาสก็อย่าไปใกล้ นะ อย่าไปใกล้เลย เอาไว้ง่ายนะ มันไม่ได้มีผลดีกับตัวเราเอง คบค้าสมาคมนะอย่าไปคบค้าสมาคมเลยดีกว่าเอาอย่างนั้น มีแต่เสียเปรียบตลอด ไม่มีการได้เลยมีแต่เสียเปรียบ ที่ผ่านมาเนี่ย นะ คนภายในเนี่ยสี่กอเนี่ยที่ผ่านมา รอบเลย มีไหม มีแต่เสียเปรียบทั้งนั้น ก็ดูจากผลงานเราไม่ได้ว่าเรื่องราวที่ยังไม่เกิดขึ้นนะยังไม่ได้ว่าเรื่องราวที่เกิดเราเลือกว่าพูดถึง